โอ้レベルはない。僕は辛くない。สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินฮาเนดะค่ะ
ちょい。
ก็คือจะกลับไทยกันนะคะ
これでかな。
処理中です。ありがとうございました。
レシート
スイカグリーン券情報を書き込みました。
あ、無理。
สัมภาระนะคะ หมอนเห็ดเหมือนเดิม นี่กระเป๋าเล็กของเคจิใบหนึ่งหมอนเห็ดนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางแม่ รถไฟกำลังจะมาแล้ว วันนี้เราขึ้นอันนี้นะคะ แบบ2ชั้น ไม่มีคนมาแย่งที่เรานั่ง เดี๋ยวนี้เขาเก็บเงินแล้วนะคะ คนก็เลยจะน้อย เคจิเขาอยากนั่งเราก็เลยจองนะคะ จองจากตู้ตรงนี้ นี่
ピス
จองเรียบร้อยนะคะ
ピスピス。東京行きが参ります。
นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าเราไม่มีตั๋ว ก็จะขึ้นแบบแดงๆอย่างนี้ เมื่อกี้เราซื้อตั๋วแล้วก็เอาซุยกะมาแตะนะคะ แตะตรงนี้ กลายเป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่าก็คือสามารถนั่งได้ แต่ไม่มีคนละ นี่ VIP มาก ก่อนหน้านี้เขาให้ขึ้นฟรีนะคะ เป็นช่วงทดลอง ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาเขาเก็บเงินแล้ว ก็จะโล่งๆเนี่ยค่ะ ใครอยากจะแบบมีที่นั่ง นั่งสบายๆ ก็คือจองอันนี้ได้เลยนะคะ นี่เคจิเขาเอารถไฟที่ทำเองมาจากที่บ้านนะคะ ปริ้นจากเครื่องปริ้นแล้วก็มานั่งทำเอง เอาไปเที่ยวไทยด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินฮาเนดะแล้วนะคะ รอป๊าป๊าอาบน้ำ กำลังเดินทางมา ตอนนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านชา ร้านอาหารนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะมากมาย ลองมาช้อปปิ้งกันดูนะคะ แล้วก็มานั่งแวะทานไอศครีมก่อนนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากแม่คิจิไม่ได้ทานข้าวกลางวันนะคะ รอป๊าป๊ากว่าจะมาก็เลยทานมัทฉะไอศครีมก่อน นี่นะคะร้านนี้นะคะ มีมัทฉะขายด้วย มัทฉะจากชิซุโอกะคาโกชิมะนะคะ แล้วก็ จากอุจิเกียวโตก็มีนะคะ นี่ ของแม่เคจิจะเป็นแบบเข้มข้นเลยนะคะ เป็น มัทฉะไอศครีมแบบเข้มข้น แล้วก็ โรยด้วยเกนไมชะ ด้วยเกนไมนะคะ เหมือนข้าวคั่วนะคะ ประมาณนี้ ส่วนของเคจิก็จะแบบเป็นจางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะผสมนม นี่ของแม่เคจิแบบเข้มข้นเลยนะคะ นี่ร้านนี้นะคะ
ตอนนี้ป๊าป๊าก็ถึงที่สนามบินแล้วนะคะ วันนี้ป๊าป๊าไปทำงานมาค่ะ เลิกงานเสร็จก็มาที่สนามบินเลย เดี๋ยวเราไปทานข้าวเย็นเสร็จแล้วก็จะไปรอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ วันนี้เราบินไฟล์ดึกค่ะ ไฟล์ตอนเที่ยงคืน 20 นะคะ ไปถึงที่กรุงเทพก็จะเป็นช่วงเช้าๆเลยค่ะ มาไฟล์ดึกแบบนี้คือรู้สึกว่าถึงเร็วมากค่ะ เพราะว่านอนอย่างเดียวนะคะ ตื่นอีกทีก็อยู่ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอ่างเป็นห้องน้ำเลยนะคะ โดโล เข้าห้องน้ำอยู่มีตกใจนะ หน้าต่างเปิดได้ด้วยนะคะ อ่ะปิดให้ละปิด มาทานข้าวเช้ากันนะคะ เช็คอินปุ๊บมาลงมาทานข้าวเช้าเลย
เราจองโรงแรมที่นี่ไว้1คืนพร้อมอาหารเช้านะคะ แล้วก็สตาฟที่ front คือใจดีมากค่ะ ให้เราสามารถ check out late ได้ถึงบ่าย 2เลยนะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวเช้าเสร็จก็อาบน้ำพักผ่อนนะคะ นอนหลับกลางวันกันสักนิดนึง แล้วก็ค่อยย้ายโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ นี่อาหารเช้าที่แม่คิจิรอคอยนะคะ ก็คือข้าวต้มโจ๊กนะคะ แล้วก็น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ส่วนเคจิก็ทานไก่ทอดนะคะ แล้วก็ขนมปังไม่ต้องทายเลยนะคะ ว่าไส้อะไรช็อกโกแลตติดอยู่ตรงมุมปากเลยค่ะ สรุปแล้วคนที่ไม่ไหวและได้นอนกลางวันก็คือแม่เคจินะคะ ส่วนเคจิกับป๊าป๊าเขาก็นั่งเล่นเกมนั่งเล่นของเล่นกันจนถึงบ่ายสองค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมดิโอกุระแล้วนะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟเพลินจิตค่ะ เราเคยมาพักที่นี่เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะ แล้วป๊าป๊าก็ติดใจค่ะ เลยขอมาพักซ้ำอีกครั้งนะคะ สรุปแล้วมาที่ใดก็ประทับใจทุกครั้งค่ะ นี่รอบนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นซากุระยังไม่บานเลย ที่โรงแรมนี้บานเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาตกแต่งสวยมากๆ เหมือนซากุระของจริงเลยค่ะ
うん。
何さ
あ、やっぱり、なんだっけ、セント
ある。
ここ
グランドポイントも綺麗だけど、なんか
ここだよね。
綺麗だね。
นี่ไงห้องของเราวันนี้นะคะ ที่เอดิโอกุระ โอเค ได้ใช่ไหมโอ้ คอนนาด
うわー、広い。
นี่ห้องของเราวันนี้
お、広いね、やっぱね。
カバン、カバン、ケージのカバン。
それやって。
お、すごいすごい。
ちょっとこれ持ってあるか。これ。
โอ้
お、すごいね。あ、すごい。なんか、いいね。
วิวดีมาก วิวดีมากเลยนะคะ
うわ、なんかすごい、なんか鳥肌じゃチキンスキン。あ、すごい。
<laughs> นี่นะคะ นี่ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโรงแรมที่เราชอบที่สุด ตั้งแต่เคยพักมาก็คือดิโอกุระ
あ、フルーツサンプル。
本当食べれるよอันนี้ของจริงนะคะ สามารถทานได้ ใช่สวนกระเป๋าอ่ะอาเกเตะคาบัง
こっちだ。こっちだ。
日本のホテルだよね。なんか、いいね。変わらない。日本のホテルと同じだよ。あー、やっぱりすごいな。ほら、なんか綺麗だもん、全部が。あー、いいね。なんかすごい。空飛んでるみたいな。
เนี่ย
待ってよ。
うわー、綺麗だ。すごいね。
ชอบมากเลยห้องแบบนี้
やば。
อ๋ออันนี้เป็นมินิบาร์นะคะ
ビールもあんの？
ほら、
やべえよ。
ウイスキーもある。でも無料じゃないけど、ここは。
おお。はい。
โอ้ยสวยมากเลย
うん。
なんだろ
わあ。
う。いやー、すごいなー。
石鹸。
นี่ก็จะเหมือนเดิมนะคะ นี่ ต้นไม้จริง
さあ、本日宿泊のホテルは、マウナコータワーがあります。
สวยมาก ตู้เสื้อผ้า นี่ไงที่แม่เคจิต้องการ คือเตารีดนะคะ
ドイチェバンク。
เสื้อผ้าคือแบบว่ายับยุยี่มาก เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ย เป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนแล้วเราไม่ได้ใส่แล้วเราเก็บตั้งแต่เดือน
いやー、素晴らしい。
กันยาปีที่แล้วนะคะ
いや、綺麗だね。
すごいね。
เพราะฉะนั้นคือยับยุยี่มาก
いや、これ夜すごいぞ、これ窓全部開けてたら。
กินขนมแล้วอาจารย์โตชิเมเตะไป
やっぱり僕の大好きなスゲンチャーっていうやつだね。
うん。
スゲンジャー。
かわいい顔。ไม่มีฟันหน้า
うん。
<laughs>
待ってね。おー、すごい。なんか頭いいね。かっこよく作ってるよね。
อันนี้เป็นกาต้มน้ำนะคะ
そのコードを見せないっていうかさ、そこのミニテーブルもあるじゃん、下に。
กาอยู่นี่ นี่เอาไปตั้งนะคะ
どこ？
ほら、
ดื่มชา
そこにこうやって。
うん。あ、ここ行ったことあるかも。
เราจะเดินไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนนะคะ ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีอยู่ห่างจากโรงแรมเราประมาณ 500 เมตร เดี๋ยวเดินไป
あ、
นิดเดียวนะคะเดินเนี่ยสกายวอล์กไปนิดเดียว
熱い。パパの方がもっと熱いじゃん。
อากาศก็ร้อนนะคะ
わお、
แต่ก็ยังร้อนในระดับที่ทนได้อ่ะここは
すごいいいな。センターワールド。
違う。
これか。
あっちい。
そんな暑くない。
僕はなんか熱く感じる。
そう、ケイジบอกบ่นร้อน
I'm hot. あ、バイクの競争が始まった。
โอ้ <laughs> เคจิบอกว่ามอเตอร์ไซค์เริ่มแข่งกันแล้ว <laughs> やめて。
ตอนนี้เราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ที่ร้านทองสมิธนะคะ เป็นร้านที่เราจะต้องมาทุกครั้งที่กลับไทยค่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวรสชาติเข้มข้นอร่อยถูกปากมากๆเลยนะคะ ส่วนเคจิก็ทานก๋วยเตี๋ยวไก่เมนูเดิมทุกรอบนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูเดียวที่ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็เป็นแบบน้ำใสๆ เคจิเขาก็จะทานได้ และแคบหมูเขาก็กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ เคจิเขาชอบทานมาก นี่หยิบชิ้นเบ้อเร่อมาเลย แม่บอกว่าเอาก้อนเล็กๆดีกว่าไหม เพราะว่าฟันหน้าเคจิยังขึ้นไม่ครบนะคะ เดี๋ยวจะทานไม่สะดวก นี่ มีความว้าวนะคะ <laughs> ยกนิ้วให้ด้วย นี่ของแม่เคจิยังไม่มานะคะ ได้แต่น้ำลำไยมาก่อน มารอบนี้เคจิก็ทานได้เยอะขึ้นค่ะ ตั้งแต่เขาขึ้นป.1 เทอม3 เขาเริ่มมีความอยากอาหารมากขึ้นนะคะ ก็คือทานเยอะขึ้น แม่เคจิก็คิดว่าเป็นช่วงวัยกำลังโตของเขาแล้วค่ะ พอทานเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นกันมาเจอบูธขายพวกสกูตเตอร์นะคะ นี่เคจิก็อยากจะลองเล่นบ้างค่ะ เคจิอยากได้กระเป๋าเดินทางใบนี้มากเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปขี่บนทางเท้า บนถนนหนทางแบบนี้คือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นถ้าจะขี่อะไรแบบนี้จะต้องมีใบขับขี่นู่นนี่นั่นนะคะ กฎหมายเขาค่อนข้างละเอียดค่ะ แล้วพี่ที่ประจำบูธเขาก็ให้เคจิเล่นเกมมาริโอ1เกมนะคะ โดยให้ขับรถมาริโอคาร์ทของจริงแบบนี้ค่ะ จะบอกว่าคันนี้ก็แพงใช้เล่นเลยนะคะ ประมาณ 85,000 บาทเลยค่ะ ก็เป็นความโชคดีของเคจิที่ได้ลองเล่นมาริโอคาร์ทเสมือนจริงแบบนี้นะคะ
นี่หลังจากออกไปข้างนอกมานะคะ อยู่ๆก็มีคนมาทำความสะอาดให้
すごいね。ちゃんと配慮してくれるんだね、お母さん。
อ๋อ อันนี้โอริกามิอ่ะこれほら、折り紙だって作ってくださいって僕
うん。うん。
ラーメン屋さんどう
เราตกใจนะคะ เพราะว่าตอนเราออกไปอ่ะผ้าม่านเราเปิดอยู่ พอกลับเข้ามา
どうもどうも。
ผ้าม่านถูกปิด
はい。
แล้วของมีค่าเราไม่ได้เก็บ แล้วก็คิดว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ ก็คือม่านอ่ะปิดหมดเลย สรุปมีพนักงานมาทำความสะอาดให้นะคะ
และนี่ก็เป็นเครื่องบินที่ซื้อมาจากเมกาพลาซ่าเมื่อกี้นะคะ เรานั่งรถตุกๆไปที่เมกาพลาซ่า แล้วก็ใช้เวลาที่นั่นประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้เครื่องบินมา 2 ลำนะคะ วันนี้เนี่ยเคจิเขาอยากจะไปคาเฟ่การบินไทย ก็คือสำนักงานใหญ่การบินไทยค่ะ เขาจะไปร้านขายของที่ระลึก แต่ว่ากว่าจะย้ายโรงแรมนู่นนี่นั่นเสร็จ ก็ใกล้เวลาปิดแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปวันนี้ก็ไม่ทัน แม่เคจิก็เลยให้เขาไปซื้อที่เมกาพลาซ่าแทนค่ะ เคจิก็ประกอบเองนะคะ ประกอบโชว์แม่ค่ะ เขาบอกว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กอายุ 14 ปีขึ้นไป แต่เขาแค่ 7 ขวบเนี่ยเขาประกอบเองได้นะคะ ประกอบไปประกอบมาพังค่ะทุกคน พังอยู่จุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปให้ป๊าป๊าซ่อมให้ค่ะ
เครื่องบิน นี่ของเล่นป๊าป๊า
あ、感覚なんだけど。
เล่นมอไซค์ดมด้วย เป็นไง หอมไหมพี่นี่โอ้ย
うん、まだ、匂わん。
พอกลิ่นยังใหม่อยู่นะคะ แล้วรถอันเนี้ยค่ะ มีกุญแจแล้วก็เติมน้ำไปในถังน้ำมันข้างหน้าเนี้ยแล้วพอสตาร์ทปุ๊บก็จะมีควันออกมานะคะ
ラジコンじゃないんだよ。
เหมือนของจริง
そうだよ。飾るやつでしょ。これやばいな。
すごいな、これ。
うん、いいね。ケイジ君も。โอ้ ちょっと足ขอบคุณค่ะ
うん。
มันส้มตำไก่ทอด
โอ้ส้มตำ อะไรต้มยำกุ้งนะ
ต้มยำ
うん。
Two same, right? Meat burger. Thai food we serve with shrimp cracker.
ขอบคุณค่ะ
美味しい音が。
僕ベッドに乗って
うん。あ、
อาหาร
食べれる。
これか、あ、これか。
เรามาแล้ว
好きなやつじゃん、なんちゃん。
そうだよ
うわあ。あ、でもちょっと少ないね、ソムタムが。でもいいね、ちょうどいいね。うわ、
ส้มตำ มีนิดเดียว
生地よかったじゃん。
僕も大好物フライドポテト。
อ่ะ お手手洗って
かわいい。
はい。
洗ったら食べよう
ね、見て。
すごい。
อาหารเย็นของเรามื้อนี้นะคะ
僕はベッドの上で食べれます。やったね。
おー、すごいすごい。
ต้มยำกุ้งส้มตำ
One, two, three. ロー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 。
อันนี้น้ำพริกอะไรสักอย่าง
โอเค ね。
นี่มาเสิร์ฟถึงที่ห้องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เคจิขอตัวทานข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันต่อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ